สวัสดีค่ะ วันนี้จะต้มซุปนะคะ ต้มซุป ต้มซุปกระดูกหมูกับปลานะคะ วันนี้ Hello 大家好，今日嚟煲湯，煲啊呢個魚湯同埋豬骨啊，粉葛同埋紅蘿蔔。 โอเค 而家烚緊豬骨。ตอนนี้เรามาลวกกระดูกหมูก่อนนะคะ ต้มกระดูกหมูเสร็จแล้วก็เราก็จะไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ วันนี้เครื่องเยอะนะคะ ต้มซุปนะคะ วันนี้ต้มซุป เครื่องเยอะมากเลยจ้า วันนี้เครื่องเยอะนะคะ มีทั้งกระดูกหมู มีทั้งปลา มีทั้งผัก มีทั้งถั่วนะคะ โอเค ลวกไปก่อนจ้า ลวกเสร็จแล้วก็ไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ โอเคจ้า เราต้มเสร็จแล้วไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ 攞去洗乾淨佢啊，倒咗水洗乾淨。จากนั้นเราจะมาทอดปลานะคะ จะมาทอดปลา โอเค ทอดปลาก่อน ปลาเนี่ยเราต้องเอาไปทอดก่อนนะคะ ปลาเราต้องเอาไปทอดก่อน ปลานี่เป็นปลาตะเพียน 呢個魚啊 โอเค 嚟煲湯，嚟煎一煎佢先。เราจะใส่น้ำมันน้อยๆ เราเอาไปทอดใส่น้ำมันน้อยๆ นะคะ ค่อยๆ ทอดไปจ้า ใส่น้ำมันน้อยๆ ปลานี่ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ เราจะหั่นครึ่งหนึ่งเพราะว่ากระทะเนี่ยเล็กนะคะ เราก็หั่นครึ่งหนึ่ง ล้างน้ำสะอาดแล้ว <coughs> เช็ดให้แห้งนะคะ เดี๋ยวมันจะกระเด็นเวลาทอด 咁啊洗乾淨啦，咁啊開啊一開二啊，咁啊索一索又用嗰啲紙啊索乾佢啊，如果唔係煎嗰陣時佢又彈㗎啦。ใส่ขิงเข้าไปสองแว่น ใส่ขิงเข้าไปด้วย <coughs> สูตรนี้เราจะไปต้มซุปเราต้องเอาไปทอดก่อนนะคะ ทอดใส่น้ำมันน้อยๆ ใส่น้ำมันน้อยๆ น้ำมันไม่ใส่เยอะนะคะ แล้วก็ทอดเสร็จเราก็จะใส่ในนี้ในถุงอันนี้นะคะ ถุงผ้านะคะสำหรับใส่กระดูกนะคะ เราจะใส่ปลาเข้าไปในถุงผ้านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปต้ม เดี๋ยวขอล้างถุงก่อนนะคะ โอเค เราใส่ปลาลงไปเลย ใส่ปลาลงไปทอด แล้วก็จะมีเครื่องใส่ด้วยนะคะ เรามีถั่วแปบ แล้วก็จะมีถั่วขาว แล้วก็มีเปลือกส้ม แล้วก็มีอันนี้เป็นลูกมะเดื่อ ลูกมะเดื่อนะคะ 6-7 เม็ดนะคะ เราใส่เข้าไปเพิ่มความหวาน มันจะมีความหวานในซุปนะคะ 呢個無花果同埋扁豆同埋呢個白豆，落呢個果皮啊，果皮浸咗水先，เราจะแช่น้ำไว้ประมาณสัก10 นาทีก่อนนะคะ 攞去浸水10分鐘啦。แช่น้ำไว้ก่อนสัก10 นาทีนะคะ จากนั้นเรามาหั่นตัวนี้เลย แครอท 紅蘿蔔 <coughs> แครอทนะคะ แครอทก็ใส่แค่หัวเดียวพอ 紅蘿蔔 紅蘿蔔一個，紅蘿蔔啦 ใส่แครอท ตามด้วยอันนี้เป็นหัวมันนะคะ มันนี่มันแข็งนะคะ ส่วนมากแล้วคนจีนเขาเอามาต้มซุป เขาเอามาต้มซุปนะคะ ส่วนมากแล้วนะคะ เราก็จะสับ 粉葛 斬咗佢。 菠蘿啲粉葛。 ไม่ใส่เยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าต้มน้อย ต้มน้อยต้มไม่เยอะ แค่นี้ก็เยอะแล้วจ้ะ แค่นี้ก็เยอะแล้วนะคะ หม้อเบ้อเร่อแล้วนะคะ โอเค โอเค เราก็จะใส่ขิงเข้าไปด้วย ใส่ขิงเข้าไปด้วยสักสองแว่นนะคะ โอเคจ้ะ ปลาของเราก็ได้แล้วนะคะ ทอดพอให้เหลืองประมาณนี้นะคะ เหลืองประมาณนี้เลยนะคะ ไม่ได้ทอดให้สุกนะคะ ทอดให้เหลืองพอดีจ้ะ ทีนี้เราก็จะมาใส่ในนี้ ใส่ในนี้เพราะว่าเวลาต้มก้างมันจะได้อยู่เป็นส่วนๆ ไป มันจะได้ก้างมันจะได้ไม่ต้องเยอะนะคะ เวลาต้มนะคะ เราใส่นี้ไปเลยจ้ะ ใส่ไปในถุงผ้า ใส่ไปในถุงผ้านะคะ โอเค ใส่ในถุงผ้านะคะ 放呢個個袋呢度 โอเค แล้วก็มัดให้แน่นนะคะ มัดให้แน่น มัดให้แน่นเลยนะคะ เวลาต้มกระดูกจะได้ไม่มีกระดูกนะคะ เวลาต้มจะได้ไม่มีกระดูกจ้า กระดูกจะได้อยู่ในผ้านี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาต้มกันเลยจ้ะ มาต้มกันเลยนะคะ วันนี้เราใช้หม้อใหญ่นะคะ วันนี้นะคะ ใช้หม้อใหญ่จะเปิด ใช้หม้อใหญ่ต้ม อันนี้เราก็จะใส่ถั่วกับเปลือกส้มไปก่อน 放啲果皮同埋啲豆落去先นะ 跟住等咗佢滾之後先放啲魚。ทีนี้ก็รอให้น้ำเดือดซะก่อนถึงจะใส่ปลาใส่เครื่องลงไปนะคะ โอเคนะคะ ปิดฝาไว้ก่อน มาจากน้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วเราจะใส่ปลาลงไปใส่เครื่องลงไปใส่ปลาไปก่อนนะคะ 放啲魚落去啦。ใส่กระดูกหมูลงไป ตามด้วยผัก ใส่ขิงเข้าไปด้วย3-4แว่น 放啲薑落去啊，3-4片落去，夠啦。ต้มไปเลยนะคะ น้ำเดือดเราก็มาจับเวลาดูประมาณสักชั่วโมงครึ่ง 我哋會煲個半鐘啊，個半鐘就 OK 嘅啦啊。ต้มประมาณสักชั่วโมงครึ่งนะคะ ใช้เวลาในการต้มประมาณชั่วโมงครึ่ง รอให้เดือดจัดๆนะคะ พอเดือดจัดๆแล้วก็หรี่ไฟใช้ไฟกลางในการต้ม 我哋等得佢大滾之後就開中細火就煲多個半鐘啊。ใช้เวลาต้มประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ โอเคจ้า มาจ้ามาจ้าครบเวลาแล้วเลยล่าเกาใส่จ้องลาโอเค เรามาดูกันนะคะ สวยงามนะคะ ซุปของเราสวยงามมากเลยจ้า 好靚啊，好靚啊，好靚好靚，สวยงามนะคะ โอเค เราจะมาใส่เกลือ 放啲鹽落去一กัน ใส่เกลือเข้าไป น้ำก็เยอะหน่อยก็จะใส่เกลือประมาณช้อนพูนๆนะ วันนี้ต้มเยอะหน่อยนะวันเนี้ย โอเค ใส่เกลือประมาณช้อนพูนๆ ช้อนชานะคะ ใส่เกลือแค่ช้อนชานะคะ 1 ช้อนชาพูนนิดๆ เพราะว่าน้ำเยอะ โอเค เดี๋ยวเรามาชิมนะคะ 試一試味啦，好靚啊啲湯，สวยงามมากเลยนะคะ หอมมากเลยนะคะ หอม โอเค 試一試味先。 อร่อย อร่อยหวาน ซุปหวานอร่อย โอเค นี่จ้า นี่จ้า ตักให้ดูนะคะ กระดูกหมูเราก็ตักมากิน แครอทกินได้ แต่ว่ามันเนี่ย หัวมันเนี่ย จะไม่กินนะคะ เพราะว่ามันจะแข็ง นี่จ้า ซุปของเราก็สวยงามมากเลยนะคะ อร่อยจ้ะ 好清甜啊啲湯好好味啊 อร่อยจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ 多謝大家收睇，再見。